ลองนึกภาพดูสิ เมืองเล็กๆ น่ารักที่ทุกคนยิ้มแย้มเป็นกันเอง แต่ข้างหลังรอยยิ้มเหล่านั้น อาจมีฆาตกรซ่อนอยู่ และที่พีคสุดๆ คือ คุณอาจกำลังจีบฆาตกรคนนั้นอยู่โดยไม่รู้ตัว เกมนี้เริ่มต้นเหมือนเกมใช้ชีวิตทั่วไปครับ คุณจะได้ย้ายมาอยู่เมืองเล็กๆ ทำสวน ปลูกผัก ตกปลา หรือออกไปหาของในเหมือง ฟังดูเพลินใช่ไหม แต่ความจริงแล้วเมืองนี้มันไม่ธรรมดา กลางวันคือโลกที่อบอุ่น แต่กลางคืนคุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความน่ากลัว มีใครบางคนในเมืองนี้ที่เป็นฆาตกร และหน้าที่ของคุณก็คือเอาตัวรอด พร้อมทั้งพยายามสืบหาความจริงว่า ใครคือคนร้ายตัวจริง สิ่งที่ทำให้เกมนี้โคตรน่าสนใจก็คือ ฆาตกรจะเปลี่ยนไปทุกครั้งที่เริ่มเล่นใหม่ หมายความว่าในรอบแรกคนนี้อาจเป็นเพื่อนซี้คุณ แต่พอเล่นใหม่เขาอาจกลายเป็นฆาตกรที่คุณต้องระวังแทน บอกเลยว่าลุ้นทุกครั้ง นอกจากนั้นคุณยังสร้างความสัมพันธ์กับคนในเมืองได้ ทั้งมิตรภาพ ความรัก และการช่วยเหลือกัน แต่ระวังไว้ให้ดี เพราะคนที่คุณผูกใจด้วย อาจเป็นคนถือมีดในความมืดก็ได้ มันเลยเป็นเกมที่ผสมความชิลแบบ cozy sim กับความหลอนแบบสืบสวนได้ลงตัวสุดๆ เหมือนชีวิต slow life ที่มีเงามืดคอยหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา และทั้งหมดนี้ก็คือ Grave Seasons เกมใช้ชีวิตสุดอบอุ่นที่ซ่อนฆาตกรเหนือธรรมชาติไว้ในเมืองเล็กๆ ที่คุณต้องค้นหาความจริงให้ได้ ใครที่กำลังหาความแปลกใหม่ระหว่างความน่ารักกับความระทึก เกมนี้ต้องโดนเลยครับ ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดเกมน่าสนใจแบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย